ต้องมีคนเคยได้ยินความเชื่อเกี่ยวกับสัตว์สีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมวสีดำหรือว่าหมาสีดำวันนี้นะคะ เราจะมาสปอยในเรื่องหมาสีดำของคุณยอด เรื่องราวนะคะดำเนินโดยตัวละครที่ชื่อว่าพี่ตั้มนะคะพี่ตั้มแกเนี่ยออกจากที่ทำงานเดิมนะคะ แล้วก็ได้ย้ายที่ทำงานใหม่ที่ทำงานใหม่นะคะทำให้แกเนี่ยต้องออกมาอยู่ไกลบ้านแล้วก็มีการปรับตัวหลายอย่างมาก บอกว่าเส้นทางที่เขาใช้ในการเดินทางทุกวันนะคะ จะเป็นถนนลาดยาวที่สองฝั่งนะคะ เป็นพงหญ้าเป็นคูน้ำช่วงแรกๆที่พี่ตั้มไปทำงานที่นั่นใช่ไหมคะแกก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศไอ้สองข้างทางนั้นเพราะว่าย้ายจากเมืองกรุงเข้ามาต่างจังหวัดเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ตั้มเขาลืมคิดไปนะคะ ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนในวันที่แกเนี่ยเลิกงานดึก บรรยากาศยามเย็นที่ท้องฟ้าเนี่ยสวยมากพระอาทิตย์ตกนะคะ บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปเป็นเงียบกริบไม่มีใครเลย ไฟข้างทางทั้งสองนะคะ ก็ติดติดดับดับๆเรื่องราวเริ่มต้นจากที่วันนั้นนะคะ เป็นกลางดึกที่พี่ตั้มเนี่ยเลิกงานดึกบวกกับว่าวันนั้นเนี่ยฝนตกด้วยพี่แกนะคะ ก็เลยไปซื้อเสื้อกันฝนบวกอาหารเนี่ยเพื่อจะไปกินหลังเลิกงาน ระหว่างทางที่ขับกลับบ้านไปนะคะ ฝนมันตกหนักเรื่อยๆแกก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะพักอยู่ที่ศาลาข้างทางศาลานี้นะคะพี่ตั้มก็คือเห็นผ่านมาโดยตลอดที่แกกลับบ้านช่วงเย็นพี่ตั้มเล่าว่าพอแกเข้าไปในศาลานะคะ แกรู้สึกเหมือนว่ามีเงาสีดำๆนะคะ ที่ใหญ่มากนะคะ มองแกอยู่ ระหว่างนั้นที่มีฟ้าแลบเกิดขึ้นมานะคะ มันทำให้แกเห็นว่าในเงาสีดำนั้นเนี่ยเหมือนมีดวงตาดวงหนึ่งเนี่ยกำลังจ้องมองแกอยู่ แกยังได้ยินเสียงเหมือนขู่คำรามบางอย่างนะคะ ออกมาจากเงาดำนั้น เงาดำนั้นมันก็เริ่มปรากฏตัว สิ่งที่พี่ตั้มเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ก็คือสุนัขสีดำตัวใหญ่มากนะคะโผล่ออกมา พร้อมกับทำการเห่าแล้วก็ขู่พี่ตั้มหนักมาก แวบแรกที่พี่ตั้มเห็นนะคะ ว่าเป็นหมาสีดำแกบอกว่ายอมรับจริง ๆ ว่าตอนนั้นมันมีความเชื่อทางด้านอีสานนะคะ ที่เชื่อว่าหมาสีดำเนี่ยก็คือผีปอบหรือที่คนพื้นที่เขาเรียกนะคะว่าปอบหมาดำแต่ที่มันน่าแปลกก็คือพอพี่ตั้มถอดชุดกันฝนออกนะคะ แล้วใส่แค่ยูนิฟอร์มของชุดทำงานของพี่เขาหมาตัวนั้นกลับเปลี่ยนไปดูท่าทางเป็นมิตรมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆเข้ามาหาพี่ตั้มพี่ตั้มนะคะ ก็ทำการผูกมิตรกับหมาตัวนั้น โดยการที่แบ่งอาหารที่ตัวเองซื้อมาเนี่ยให้กับหมาตัวนั้น หลังจากที่หมาตัวนั้นกินอิ่มนะคะ มันก็เริ่มมีท่าทีที่เป็นมิตรมากขึ้น ก็คือขึ้นมานั่งข้างๆนะคะ เอาคางมาเกย จนกระทั่งฝนหยุดตกนะคะ พี่ตั้มเนี่ยก็เดินทางกลับหอพักไป พี่ตั้มเล่าว่าทุกวันที่แกกลับบ้านนะคะ แกก็จะเจอหมาตัวเนี้ยโดยตลอด แล้วแกก็เริ่มรู้สึกเหมือนผูกพัน ก็จะแวะเล่นแวะให้อาหารมันโดยตลอด สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำเลยนะคะ ก็คือหมาตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่สี่แยกก่อนจะถึงศาลา พอหมาตัวนี้เห็นพี่ตั้มทุกครั้งนะคะ ก็จะวิ่งตามรถจากสี่แยกนะคะ กลับไปที่ศาลา มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ขณะที่พี่ตั้มขับรถกำลังจะถึงพื้นที่นั้นนะคะ ก็เห็นว่ามีหมาตัวอื่นนะคะกำลังลุมกัดไอหมาสีดำนี้อยู่ พี่ตั้มนะคะ ก็เลยเข้าไปช่วยหมาสีดำตัวนั้น แล้วก็ตัดสินใจที่จะพาหมาตัวเนี้ยไปอาบน้ำแล้วก็ทำแผล พอพี่ตั้มเรียกหมาสีดำตัวนั้นขึ้นรถมอไซค์นะคะ หมาสีดำตัวนั้นมันก็แสนรู้มากก็คือขึ้นรถไปกับพี่ตั้มเหมือนกับว่าเจ้าของมันเนี่ยฝึกมาดีมากตั้มก็คิดนะคะว่าไอหมาตัวเนี้ยจะต้องมีเจ้าของแน่ๆ ระหว่างทางที่ขับรถไปนะคะ ก็ขับผ่านโรงงานหนึ่งซึ่งมีรปภแก่ๆเนี่ยเฝ้าอยู่ ระหว่างที่ขับผ่านรปภเนี่ยหมาตัวเนี้ยก็เห่ารปภเหมือนทักทายขึ้นมาใช่ค่ะรปภก็เหมือนทักทายหมาตัวนี้กลับรปภก็เหมือนมีการทักว่าเอ้ยจะไปไหนทักหมาสีดำตัวนั้นนะคะ ไม่ได้ทักพี่ตั้มพี่ตั้มก็เลยวนรถกลับมานะคะ แล้วก็ถามรปภว่า รู้จักเจ้าของหมาตัวนี้ไหมรปภก็เล่าว่าเจ้าของหมาตัวเนี้ยชื่อว่าพี่แอน ซึ่งพี่แอนเนี่ยทำงานในที่เดียวกับคุณตั้มใส่ชุดเหมือนกันไอหมาตัวเนี้ยก็น่าจะเข้าใจว่าเป็นพี่แอนหรือเปล่า มันก็เลยดูมีท่าทีที่สนิทสนมแล้วก็เชื่องขึ้นมาเวลาเห็นคุณตั้มใส่ชุดนี้รปภเล่าว่าครอบครัวของพี่แอนนะคะก็มาตามมันกลับบ้านหลายครั้งแล้วแต่สุดท้ายไอหมาดำตัวเนี้ยก็จะหนีออกมาแล้วก็มายืนที่ไฟแดงนั้นโดยตลอดรปภก็ถามนะคะว่าพี่ตั้มเนี่ยจะเอาหมาไปไหนพี่ตั้มก็เล่าให้ฟังนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะเอามันไปอาบน้ำแล้วก็ทำแผลให้คืนนั้นพี่ตั้มก็ได้เอาหมาดำตัวนี้นะคะแอบขึ้นหอไปแล้วก็นอนที่หอด้วยกันเช้าวันถัดมานะคะปรากฏว่าเจ้าของหอเนี่ยจับได้ว่าพี่ตั้มเนี่ยแอบเอาหมาขึ้นห้องนะคะก็เลยไล่แกออกจากหอระหว่างนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยเอามะลิเนี่ยไปคืนที่สี่แยกก่อนแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็วุ่นวายในเรื่องของการทำงานแล้วก็การหาที่พักตั้มเล่าว่าคืนนั้นระหว่างทางกลับนะคะแกก็เห็นว่ามีผู้หญิงใส่ชุดโรงงานเหมือนแกผมยาวประบ่านะคะยืนอยู่ที่สี่แยกไฟแดงกำลังเล่นกับหมาตัวนั้นอยู่ตั้มก็เลยตัดสินใจลงไปถามนะคะว่าใช่พี่แอนหรือเปล่าแล้วผู้หญิงคนนั้นนะคะก็ตอบกลับมาว่า พอพี่ตั้มลงไปถามนะคะว่าใช่พี่แอนหรือเปล่าพี่แอนก็หันกลับมาตอบว่าขอบคุณนะคะที่ช่วยดูแลมะลิให้พี่ตั้มได้ยินอย่างนั้นนะคะก็เลยบอกว่าเนี่ยทำไมถึงปล่อยมะลิออกมาแบบนี้ทำไมไม่เอามะลิไปดูแลที่บ้านจากท่าทีที่ดูร่าเริงเล่นกับหมาของพี่แอนนะคะก็เปลี่ยนไปพอได้ยินคำถามนั้นพี่แอนนะคะหันกลับมาพูดด้วยเสียงแข็งว่าไม่ได้ปล่อยมันแต่มันไม่ยอมกลับเองพูดจบพี่แอนก็หันกลับไปเล่นกับมะลิด้วยท่าทางที่ร่าเริงเหมือนเดิมพร้อมกับพูดขึ้นมาอีกครั้งว่าขอบคุณนะที่ช่วยดูแลมะลิให้พี่ตั้มก็งงนะคะว่าทำไมพี่แอนดูอารมณ์แปรปรวนจังแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกนะคะคุณตั้มก็แอบคิดว่าเฮ้ยหรือพี่แอนจะเป็นผีแต่พอได้คุยกันอย่างนี้นะคะก็เลยมั่นใจว่าอ๋อพี่แอนน่าจะเป็นคนเนี่ยแหละในวันถัดมานะคะหลังเลิกงานคุณตั้มก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมก็คือแวะให้อาหารมะลิเหมือนเดิมระหว่างทางที่ขับรถกลับนะคะพี่ตั้มก็ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องยนต์กำลังทำงานพุ่งเข้ามาใกล้เรื่อยๆแต่พี่ตั้มพยายามมองนะคะก็ไม่เห็นว่าจะมีรถคันไหนมาเลยเสียงเครื่องยนต์นั้นนะคะมันก็ค่อยๆเข้ามาใกล้เรื่อยๆตั้มนะคะพอหันไปหันมานะคะมองที่มาของเสียงจังหวะที่แกหันกลับมานะคะแกกลับพบว่าพี่แอนเนี่ยยืนอยู่ข้างทางพร้อมกับตะโกนบอกให้พี่ตั้มนะคะระวังแค่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้นนะคะคุณตั้มก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมากระแทกจากข้างหลังแรงมากได้ยินเสียงดังโครมหลังจากนี้นะคะคุณตั้มเล่าว่าภาพที่เขาเห็นมันเหมือนเป็นภาพที่เป็นช็อตๆหลังจากนี้พอเขาลืมตาโพลงขึ้นมานะคะสิ่งที่เขาเห็นคือเขาเนี่ยไม่สามารถขยับตัวได้ตัวเขาเองนะคะนอนอยู่ในโพรงหญ้าข้างทางเขารู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะกำลังเคลื่อนตัวมาอยู่ในพงหญ้าเขาได้ยินเสียงการเหยียบหญ้าการคุยตะกุยหญ้าเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆภาพที่เห็นก็คือเป็นพี่แอนนะคะที่ค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ๆสภาพพี่แอนที่เห็นนะคะก็คือตัวพี่แอนเนี่ยอาบไปด้วย พร้อมกับเข้ามาพูดว่าชนแล้วหนีหรอภาพก็ตัดไปรู้ตัวอีกทีนะคะลืมตาขึ้นมาเนี่ยคุณตั้มรู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งนะคะกำลังดึงเขาขึ้นจากโพรงหญ้าพอเขาตั้งสติดีๆนะคะสิ่งที่กำลังลากเขาขึ้นอยู่นั้นก็คือไอ้เจ้ามะลินั่นเองระหว่างที่มะลิกำลังดึงแกขึ้นมาจากข้างทางนะคะแกได้ยินเสียงพี่แอนพูดว่ามะลิไปตามลุงรปภมาเขาลืมตาใหม่ทีนะคะก็เห็นว่าลุงรปภคนนี้มาลุงรปภแกก็โวยวายนะคะแล้วก็ถามว่าโอ้โหสภาพอย่างนี้เนี่ยตุยแล้วไหมเนี่ยภาพก็ตัดลงไปอีกนะคะช็อตถัดมาที่เขาเห็นก็คือเป็นรถพยาบาลนะคะมีไฟกระพริบสีแดงน้ำเงินแต่ที่มันหลอนก็คือพี่แอนนะคะกำลังยืนมองเขาอยู่แล้วอยู่ดีๆพี่แอนก็พุ่งเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วก็พูดคำเดิมนะคะว่าชนแล้วหนีหรอ จากนั้นภาพก็ตัดไปเลยพี่ตั้มแกบอกนะคะว่าสถานการณ์ตอนนั้นนะคะแกก็แอบคิดอีกรอบนึงนะคะว่าพี่แอนเนี่ยไม่ใช่คนแน่ๆแกรู้สึกตัวอีกทีนะคะแกก็อยู่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็เห็นว่าคุณแม่เนี่ยมาเยี่ยมไข้คุณแม่นะคะก็เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งลำดับภาพนะคะมันก็เหมือนกับที่พี่ตั้มเนี่ยจำได้เลยพี่ตั้มก็เลยตัดสินใจถามคุณแม่ไปนะคะว่าแล้วพี่แอนล่ะคนที่โดนรถชนพร้อมกันคุณแม่บอกว่าตรงนั้นไม่มีใครเลยนอกจากคุณตั้มตอนนั้นคุณตั้มก็เลยมั่นใจแล้วนะคะว่าพี่แอนเนี่ยไม่ใช่คนแน่นอนตั้มก็เลยถามต่อนะคะว่าแล้วเจ้ามะลิล่ะมันอยู่ตรงนั้นไหมคุณแม่ก็บอกว่าเจ้ามะลิเนี่ยมันอยู่แถวนั้นแหละแล้วมันก็ยังวิ่งตามมาส่งคุณตั้มที่โรงพยาบาลอีกคุณตั้มยังเล่าอีกนะคะว่าสิ่งที่ทำให้มั่นใจว่าไอ้เจ้ามะลิเนี่ยมันช่วยคุณตั้มขึ้นมาจากคูน้ำนะคะพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เขาเก็บหลักฐานนะคะเขาเห็นว่ากางเกงของคุณตั้มนะคะมีรอยหมากัดอยู่มิหนำซ้ำนะคะที่กางเกงเนี่ยยังมีเขี้ยวสุนัขนะคะฝังอยู่ด้วยหลังจากที่นอนรักษาอยู่สองสามวันนะคะก็มีผู้ชายกับลูกสาวนะคะเข้ามาเยี่ยมพี่ตั้มนั่นก็คือคู่กรณีของพี่ตั้มนั่นเองเข้ามาขอโทษคุณแม่นะคะแล้วก็พร้อมที่จะดูแลรักษาค่าใช้จ่ายทั้งหมดคุณพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ลูกสาวเนี่ยมาคอยดูแลคุณตั้มระหว่างที่พักไข้อยู่คุณแม่นะคะได้แต่บอกกับพี่ตั้มว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็มารับผิดชอบแล้วแล้วก็เงินที่เขาชดเชยเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงก็เลยบอกให้คุณตั้มเนี่ยอย่าไปถือโทษโกรธเขาเลยนะคะแล้วก็ให้รับการชดเชยนั้นไปลูกสาวคนนั้นนะคะชื่อว่าหนูนาก็เข้ามาดูแลพี่ตั้มระหว่างที่พักไข้อยู่ตัวพี่ตั้มเองนะคะรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับหนูนาเท่าไหร่นะคะพอรู้สึกว่าเนี่ยทำไมชนแล้วหนีเพิ่งมารับผิดชอบเองวันที่จะออกจากโรงพยาบาลนะคะพี่ตั้มเนี่ยก็บอกให้หนูนาเนี่ยเตรียมข้าวชุดหนึ่งอาหารสุนัขชุดหนึ่งแล้วก็ธูปนะคะพอพี่ตั้มออกจากโรงพยาบาลนะคะก็เดินทางไปที่ศาลาตรงนั้นเพื่อจุดธูปนะคะบอกพี่แอนพอไปถึงนะคะเจ้ามะลิก็ดีใจมากที่เห็นคุณตั้มอีกครั้งหนึ่งพี่ตั้มนะคะจุดธูปบอกพี่แอนว่าเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วนะว่าจะเอามะลิเนี่ยไปดูแลระหว่างที่กำลังจุดธูปบอกนะคะหนูนาก็นั่งรออยู่บนรถด้วยท่าทีที่เหมือนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนั้นนะคะหนูนาเล่าว่าเขาเห็นเหมือนวิญญาณพี่แอนนะคะยืนอยู่ข้างๆคุณตั้มแต่ตอนนั้นนะคะพี่ตั้มไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูนาเป็นอะไรรู้แค่ว่ามีท่าทีที่กลัวพี่ตั้มก็เลยตัดสินใจที่จะสืบหาเรื่องราวของพี่แอนแล้วก็ไอ้เจ้ามะลินะคะโดยเริ่มไปหาที่รปภก่อน
รปภก็เล่าให้ฟังนะคะว่าพี่แอนเนี่ยแกทำงานที่เดียวกับคุณตั้มเนี่ยแหละแล้วก็เช่าหอพักอยู่แถวนี้ไอ้เจ้ามะลิเนี่ยมันเป็นหมาสีดำไม่ค่อยมีคนชอบก็เลยเอามันมาทิ้งพี่แอนเห็นอย่างนั้นนะคะก็เลยเหมือนรับเจ้ามะลิเนี่ยมาดูแลเป็นไปตามคาดไปตามเรื่องราวเลยนะคะพี่แอนเนี่ยถูกคนชนแล้วก็หนีไปหลังจากที่พี่แอนเสียชีวิตไปนะคะครอบครัวของพี่แอนเนี่ยก็มารับไอ้เจ้ามะลิเนี่ยกลับบ้านไปแล้วแต่เจ้ามะลิก็หนีออกจากบ้านมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ชอบมานั่งอยู่ที่สี่แยกที่เดิมแล้วก็ศาลาที่เดิมตลอดพอคุณตั้มรู้เรื่องราวนะคะก็เหมือนเข้าใจมากขึ้นแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบเท่านั้นระหว่างที่หนูนานะคะมาส่งคุณตั้มที่ที่พักใหม่หนูนาก็ได้ทำการขอโทษคุณตั้มนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าคุณตั้มให้อภัยแล้วเนี่ยเขาขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมหนูนานะคะบอกคุณตั้มว่าถ้าเขาให้อภัยครอบครัวของหนูนาแล้วจริงๆเนี่ยช่วยให้คุณตั้มเนี่ยเอาผีที่คุณตั้มเลี้ยงไว้เนี่ยกลับคืนไปได้ไหมเพราะผีตนนั้นนะคะมาคอยตามรังควานครอบครัวของหนูนาตลอดเลยสุดท้ายนะคะคุณตั้มก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่ชนคุณตั้มนะคะไม่ใช่หนูนาแต่เป็นพี่ชายของหนูนาหนูนาเล่าให้ฟังนะคะว่าหลังจากเกิดเรื่องนะคะพี่ชายเนี่ยไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยแต่คนที่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หนูนาเองเนี่ยเริ่มรู้สึกเหมือนสิ่งแปลกๆโดยการที่เห็นเหมือนมีผู้หญิงนะคะมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ตะโกนชี้หน้าด่าคนที่โดนหนักสุดนะคะก็คือพี่ชายของหนูนาเนี่ยแหละพี่ชายหนูนาบอกนะคะว่าระหว่างนั้นเนี่ยก็คือถูกผีรังควานหนักมากไม่ว่าพี่ชายของหนูนาจะทำอะไรไปที่ไหนนะคะก็จะติดขัดเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เจอผีพี่แอนเนี่ยบ่อยมากสุดท้ายนะคะพี่ชายก็เลยมาสารภาพกับครอบครัว ครอบครัวรู้อย่างนั้นนะคะ ก็เลยรีบตรงเข้ามาหาพี่ตั้มที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะรับผิดชอบเลย พี่ตั้มได้ยินอย่างนั้นก็คือช็อกมากนะคะ เพราะเขาไม่รู้เรื่องเลยว่ามีผีไปตามครอบครัวหนูนาอยู่ พี่ตั้มก็เลยบอกหนูนาว่าเขาจะบอกให้ฟังนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เลี้ยงผีไว้ พร้อมกับเล่าเรื่องเจ้ามะลินะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยให้หนูนาฟังตั้มนะคะ ได้ทำการสืบเสาะเรื่องราวของพี่แอนมากขึ้นนะคะ โดยการที่ไปขอเบอร์เพื่อนพี่แอนนะคะ จากที่ทำงานมา เพื่อนของพี่แอนเล่าให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยผีพี่แอนก็คือเฮี้ยนมาก ถึงขั้นไปตามคนทำนะคะ ให้มาขอขมาถึงงานศพตัวเองเลยหนำซ้ำนะคะ ต่อให้ขอขมาแล้วเนี่ยผีพี่แอนก็ยังไม่เลิกราวี จนคนก่อเหตุนะคะ ต้องไปบวชหลังบวชนะคะ คนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุนะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็ป่วยติดเตียงไปตลอดชีวิต หลังจากนั้นนะคะ คุณตั้มก็ไปทำการจุดธูปบอกพี่แอนนะคะ ว่าจะรับเจ้ามะลิเนี่ยมาอยู่ด้วยอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีการเชิญผีพี่แอนนะคะ มาอยู่ที่บ้านด้วย โดยการจุดธูปบอกเจ้าที่ตัวเองด้วยนะคะ ว่าถ้าผีพี่แอนตามมาเนี่ยก็ให้พี่แอนเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วย ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมนะคะพี่ตั้มกับหนูนาเนี่ยก็มีใจให้กันจนได้สร้างครอบครัวด้วยกันมีลูกชายหนึ่งคน เวลาผ่านไปนะคะไอ้เจ้ามะลิก็เริ่มแก่ตัวลงทุกวัน ทุกคืนนะคะไอ้เจ้ามาลีเนี่ยก็จะออกจากบ้านนะคะ ไปรอพี่แอนอยู่ที่ศาลาแล้วก็สี่แยกนั้นทุกวัน ตอนกลางวันนะคะไอ้เจ้ามาลีเนี่ยก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านทำอย่างนี้นะคะ เป็นรูทีนอยู่ทุกวันทุกวัน ด้วยความแก่ของไอ้เจ้ามาลีเนี่ยมันก็รู้ตัวแล้วว่ามันจะอยู่ได้ไม่นาน พี่ตั้มเล่าว่าวันนั้นนะคะไอ้เจ้ามาลีเนี่ยก็เดินเข้ามาใกล้พี่ตั้มเหมือนมาทำการสั่งลา แล้วเจ้ามาลีนะคะ ที่ดูซึมๆก็เดินออกไปหน้าบ้าน แต่อาการจากซึมๆนะคะ ก็เปลี่ยนไปเจ้ามาลีดูดีใจแล้วก็กระโดดโลดเต้นเหมือนกำลังเล่นกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ พี่ตั้มเห็นอย่างนั้นนะคะ แกก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ว่าพี่แอนเนี่ยได้มาทำการรับเจ้ามะลิแล้ว จากนั้นไม่นานนะคะ เจ้ามะลิก็ค่อยๆหมอบตัวลงนะคะ นอนอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วเจ้ามะลินะคะ ก็สิ้นลมหายใจไปที่หน้าบ้าน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟังจบแล้วนะคะ ใครที่เลี้ยงสัตว์หรือว่ามีความผูกพันกับสัตว์บอกเลยว่ามีเสียน้ำตาแน่นอน ใครที่อยากฟังแบบละเอียดนะคะ ก็ให้ไปฟังได้ที่บ้านแดงของ The Ghost Radio แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์รอเรื่องหน้าในการสปอยต่อได้เลย